ผู้บ่าวสิมานมาเ<น>ด้อลูกเขยเอ้ยมามัดข้าวซอยไปข้าวได้ย <c oughs> ข้าเจ้าสิมาบ่ะขนาน้าเจ้าหินยันมึงไงดอกหมัดงามดอกมัดพอเอาขึ้นแยงได้พอ่ออืมเป็นหน้าบ้านเนาะก็สิอาจแบบนี้แหละก็ได้หมากมันก็ได้อย่อ่ะเราเข้าหน้าข้างนั้นไช้เส้นอันเบิ่งแหมนี่แล้ว มาตัวผัวยังว่าตัวก็ผัวไปนอนเฝ้าม่เทียงใช่ปะนอนกลางดินกินกลางทรายของจริงทุกคนเลยฝากไว้นะคคน สบายดียด้สวัสดีเนาะพแม่พี่น้นองเอฟซีเบสซูคุทุกคนบ่าวาสิเป็นทางฝั่งลราฝั่งชทยด้วยต่างประเทศสาวสมัครขอยินดีต้อนทับเขาสูซองสาวจวงชาแน่เด้อเนาะพแม่นองหลังจากที่เข้าอ่าในปอ่านต่างว่าไปเที่ยวก็ได้เนาะไปติดนไปเที่ยวก็ว่าได้ทุกคนเลยเน่เมื่อนี้ก็มาฮอดเฮือนมาฮอซานเขาก็สิได้เห็ดภารกิจาต่อเห็ดเวียกเห็ดงานาต่อทุกคนเลยก็คือเกี่ยวขาว้าเขาเนาะ ่ายตอนแรงๆนี่แหละเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนํากันเพราะว่าถ่ายตอนเว้นนี่โอ้ยแดดมันฮ้อนแฮงเด้อพ่อแม่น้องเอ้ยขณะสาวสวนก็ยังอันเกือบเป็นเวียนเมื่อนี้เฮาก็แน่ได้มาคามกับแจวลงไปกินนําทุกคนเด้เกียวยามแรงแก็ดีขึ้นทุกคนเลยมันจังบ่เมื่อยเนาะหน้าสาวสวงกายังให้เดียวพอให้ดมสุดเดี๋ทุกคนเลยหน้าทงนั่นกะแล้วแเนาะ แล้วก็มีคลิปนั่นที่ชาวสว่าลงว่าไปเนาะว่าทางฟังไทยเพิ่นเอิญนะคะบหัวทางฟังไทยเพิ่นเอิญว่าอียงค่ะทุกคนสาสสวงต้องขอโทษขอพายดำเนาะ่าสสวัางว่าพิษนะเพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นเม้นมาบอกอยู่ว่าทางฟังไทยเอิญไล่เม่นบอกลืมวีแหละว่าทุกคนเลยศาสสว่งลืมวีแหละขอโทษน้ำเละลายอ่เป็นว่าบหูวฟังไทยเพิ่นเอิญอย่างละกัน ขี่ด้วคนในสาสวังนี่ฮะนาทางฝั่งไทยเปอรเอิญเน,นี่ยเกิดธงนี่แล้วก็ใส่ธงหนึ่งนะไล่บอสเฮ้ยบอสมันใจเป็นไงเธงเลยนะมาเธอเอิญธงเอิญไล่ไล่นะโอเคมันใจอยู่มั้งเนาะทุกคนเออ เราเหมนเช่นถ่ายเอ็มจีมาบอกว่าจะบอกพิษเลยจ้ะเ <laughs> อ็มจีคิดรวบป่ะนี่เอ๊ไอ้กระยำแรงๆนะทุกคนเนาะได้เกียวปลาเด็กมากินกับมะขามเกี่ยวให้นีอทุกคนเลยยัง,ยงให้เดียวนาทึงนั้นแล้วแล้วยังแจ้ถ้าปั้นเข่าน้ำเท้าเพื่อในกันผลขึ้นไปจะหึงเลยค่ะเจ้ายังม้วมาปั้นให้ทุกคนเลย มันมันพรไงคะเจ้าเราไปย่างมาปันบาเนี่เห็ดไดได้ตีเยาแลบาน,นาทุกคนจีดเดิ้นจี <c ười> ดเดิ้ FC FC เดี๋ยวมาตีเขาวสอยเนาะมีบอบอบันนี่ตีมาตีเขาวสอยนี่ไงเดียวให้ตีเพื่อเนิ่งแน่นี่ไงเดียวทุกคนเดีย๋ยวบอสแลด้อมนีไเดียว ป๊าอันนี้มันเป็นเข่าหยอดหน้าหยอดนาทุกคนนั่งมาหนังนั่งใช่ปะนั่งพี่เดี๋ยวตี้โอเคเติมพลังก่อนลงไปกินสมกินเสียวกันอะอันนีน้เป็นหน้าหยอดเด้อทุกคนเด้อมันตึ๊บแดงนเห็นม่อลองบุญไหมตึ๊บตึ๊บ,บ,บแล้ว่าเชียร์แล้วตึ๊บเด้อทุกคนเด้อเน,นื้นนนอ ปีปีมีปีหนึ่งมันงามได้สี่สิบจแม่นแม่นงามาดลมีเกลือเพราะเกลือเป็นงอเปอ็นงวเติมพลังก่อนลงทุกคนเลยมีดบันนอกวันนะมีบันนอกว <c oughs> <c oughs> ันนะฮะันเช็ดทุกคนเนี่ย เฮาก็ไปลิ้นไปเที่ยวหลายมื้อโอ้ยลงมาเกี่ยวซอยพ่อแม่มันก็จังได๋พะสิแล้วจังไดสิบ่ได้เกี่ยวไปกไปเฮ็ดเวียกกระจางิซะเนาะพ่อพี่น้องาสวนก็บ่เคยเห็นนะทุกคนมันเป็นจังไดไปหั่นปนี่บาิโก็สวนปดเกิบโอ้ยว่องเท้าพ่นบ่ได้ใส่บัดนีปดก็ยายมเปื้อนพื้นเพิ่นเด้อทุกคนเนาะโอ้ปดแตะโลงา t a เพื ja mm, ่อนหนังเพล่อยหนังครับเป็นบยมดกายนางครับคำว่าซูมวดอันเจียวประแดดข้าคือเก่าพี่น้องเลยตอนกระปูมีตีนกระปูพร้อมอันนี้เป็นอันกระปูดองนะทุกคนเนาะแม่นบ่ เมาบักคักทุกคนเลย,<ม>ยกบปูให้กบุ้น่าเลยทุกคนเ,เอาไปดองที่ประเด็กเนาะเวลากินกับอันแก้วหรือกินสมมัากชิคชักกักนประเด็กตัวอื่นนะทุกคน แล้วกับลาแดกกับปูดองปลาแดกกับปูล้วกับลาแดกปลาหน่อยนี่พักเฮดสมเฮดเจียนะคะทุกคนเนี่ยเฮดสมเฮดเจียพักได้คุยต่อพักขนาดปแดกสองอย่างนี่อ,อีกคำหนึ่งก่อนทุกคนก่อนจิลลุกนะ บอกว่าจ่าวารหน้าปูดใดบูมักประเดขอโทษเตด้อจ้ะไม่รู้นายเก็บข่าวเลย เข่าหรือตึ๊บพักอะไรทุกคนเนี่ยมันเป็นหน้าวานเนาะก็อาจจะแบบนี้แหละทุกคนเนี่ยหมากมันก็ได้อย و. นี่ขดเขาก็คือขนบันล์เคยเ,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 เบื้องง่ายเนาะเราจะลองเคยเบิ้งใต้ถือกันก็พอเลยพอกับเคยเบิ้งใต้เสร็จเมย์เคยเบิ้งขวาเนาะทุกคนเน,ะนาะเขียนหนังสืออย่างประมาณนี้นะทุกคน ชนัดใจนะของไทยเอิญชนัดใจเอฟซีเอ้ยสาวโซยคิดเรืเร่องหน้เด้อเนาะเอฟซีบุดได้บอกว่าสิมาเกี่ยงสวยนะคิดมาเนาะจองเครื่องบินมาเลยบ่มีผู้ใหกกำลังใจเลยบ่สกระไรสาวสว่างแล้วหน้าหนิบุ๊ดได้มาสาวเกี่ยงสาวสวยสาวสว่างนี่ มือนันเมย์เผิ่นเอาหน้านํำเอาปลาน้ำไทยนาให้หนีน่แหละทุกคนเลยได้หลาย,ยังมีอีกเยอะทคนได้ปลา่อนกินกินตัวที่เม่เอาเบิดนั้นจ้าไหนสิมาลงมาอีกเนาะพระเจ้ายังมาเอาอยูเห็นพระเจ้ามาเอาอยู่พระเจ้ามาใส่เบ็ดกับแม่ทุกคนใส่เบ็ดก็ได้ แ่หงพ่อก็ไั่จะเอาวสวอาอาุ่นมาขคนเขาคนตัวที่รียมื้อว่านนี้นะทุกคนเราจะหาเพื่อกต่างนัง่งเช่ามือทุกคน อีหยังก็คือเพิ่นว่าบาสิยออีหงก็เหียกะนั่งตางลีขี่ตางเช้าบ่อีหยังฮู้เว้าล่ะเพิ่นว่าจังได๋ก่แม่อันคำสุภาษิตนะกินตงลี่ขี่ตงเาบ่เออไปตงลี่ขี่ตงเาทุกคนนแบบนี้แหละดอมหาพ่อตงเาเมื่อยทอะไรหคะ เองทางรถสบายดี FC เอฟซีนะโอ้งัเมมาเลยนะทุกคนนะด่นเฮงิ่าสมว่า่นเฮงอัน, <FC S 1> <ค>นสีเขาวขาโ <c oughs> มมีเสียงรถงัเมมาเลยบาทนี้เห็นตะเขียวบาานี้เป็นทางรถลงคนเขาผมไม่พ่น้องเลยคันนาสูงเนาะคันนาสูงฝากถึงเอฟซีท่มาอันซีมาที่ซีมาเกี่ยวขอซอยด้วยค่ะกา จิมากระยาจิเแล้วิมมากระไม้ใบผมมีน้องเลยนักงเลือให้เดียวได้จิมาดีจิมะาซอยอันตาสมวังกับไม้ไวเนี่เด้อแ่าอีกชมสมืออ่ะสำเร็จเนาะประมาณทิพนึงอ่ะทิหนึงเนาะทิหนึงเสื่อบัตรเพื่อคนประมาณ6-7วันอือ6-4สำเร็จเป็นทีเรียบร้อยอือเพราะว่าเขามันตึบได้ให้เนาะ เนี่ยเบิกอาจจะบ่ใหญ่ปานใด๋หั่นนะทุกคนให้แม่โปมันจังก็จะย่านให้ทุกคนเลยให้แม่โปให้แม่โปมาดำ7มื้อเาะจังแล้ว7เบ้อคันตั้งตอดำกบประมาณ5มือเนาะคันมีคนลูก้าหแม่นคั่นตั้งตดำซื่อๆนะทุกคนแบบคันบ่เฮ็ดหยังเลยกนอกจากดำหั่นนะคันดกนำดำำนำดำนำกประมาณทคนบ่หลาย ต่อเหแล้วบัดนี้มานยืนตังเสมอชิโนทุกคนเราจีดังตากันทุกคนบบบนี้โอ้ยหาแฟนเ็ให้กันให้กันนะชิบ่ได้คนเข่าวันนี้ได้นอนวันนี้ชินอนเสมอเสมอไผยเสม,อ,เสม,อ,สมอมนันเนาะฝากไว้คาเจ้าเน้ะทุกคนเนาะมองใกล้ๆหน้าเขาอืมข้าเจ้าเาบืองสวย ํารถปั่นก็ให้เพิ่นโทรมาบอกว่าบอกเพิ่นว่าอืมนางวันลุยเบิ่งทุกคนเนาะมันละกับ่มีเทียงคันมีก็สิให้พ่อไปนอนแม่นบ่แม่เออใหพ่อเพิ่นไปนอนเนาะนี่แม่เพิ่นก็กําลังมัดข้าอันนี้นี่จังเขาเจ้าตัดเฮาทุกคนแม่นบ่เอตัดบ่มัดใหญ่ด้เขาเจ้าสิบ่มาปันให้แห่ อันอยู่นั่นเพื่อนกันยังบ่มีไผนมาปั่นให่นะทุกคนเพราะว่ัติย่อไงอันนี้ใครอยู่ตัวนี้นัดงเงาแ<ก>ต่ก่อนอ่าก้มบนสูงแนาะนั่งเงาเลยขึ้นเหลือกันขึ้นแข็งเขาเมื่อเช้านี้ข้าเจ้ามาปั่นอยู่ทุกคนเลยปั่นได้สองปากาข้าเจ้าไปจ้อยรถเขามค่ารถเขาแข็งเ,เนาะนเงาพวก แขนเข่านะที่ได้ละว่านผู้บ่าวสาวสมวังมาตียู่นะแน่นะทีี่อยู่บ่เนาะแต่นาะผู้บ่าวสิมาอมาเด้อลูกเขยเอ้ยมามัดเข่าช่วยไปเข่าเลยขาเจ้าสิมาบอเขอจ้าหินเัน,นื่อยงดอกหมัดงามดอกหมัดพอเอาข้นแยงได้พออืมัดํำนี้พอเนาะ เนี่ยทุกคนในบรรยากาศกันสีเย็นๆลมพัดวอยวอยวีวอยๆมาเนาะโอ้ลมหอยเนาะเออสีสีนาวคักระบันเนาะแม่เนาะมีขาวนานาของแท้่หรอแค่ทอดบุญมาชักอย่างงี้แมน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 น้อพอดีเนาะอันนี้ก็พอเพิ่นกำลังพอเพิ่นกับเพลงทาง สิเอารถไทยลงจนแม่ก็มัดเข่าเดี๋ยวสาวสวงกต่ซีเศร้าเกี่ยวซีมัดซอยเพิ่นทุกคนเลยเดี๋ยวสิปิดคลิปก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่าบาร์เซโล่เพิ่นกันเมื่อยแข่นะเพิ่อนนะเมื่อยได้เพิ่อนบ้างวายเหรอเพื่อนเนาะเดี๋ยวสลหรับคลิปนี้สาวสวงกะสิได้บอกเอฟซีมาเกี่ยวเขาซอยเด้อมาเด้อเออปากในเด้อเนาะเขาซีแล้วไเขาซีแล้วแล้เอฟซีบอกว่าสิมาเกี่ยวซอยตั้งแต่อัน ตั้งแต่เหตุยูทูบหม่ไม่จนเข่าชีเล้วยังมีเอฟซี FC มาซอยส่วสุวางช่วงชั้นชั้นย่าบ่ไหวช่วงสัญญาสัญญาใจเนาะ <c oughs> มาละมาเด้อทุกคนเด้อ <c oughs> โดยนพ่ีน้องสำหรับคลิปนี้อ่าสาวสุวรรณม่ทตาประการนะก็ต้องจับ,บขอโทษขออภัยนะเนาะโดยกำลังพูพอกันมาในคลิปหน้าเด้อพี่น้องแต่ที่สำคัญอย่าลืมเบมึงโฆษณาให้สาวส,าวสาวุวรรณนะเนาะ โดยพลเมือน้องมาหอดมองนี่สาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าการน,นี่กะจะํำเลยสิได้เฝ้าไปมาซวยเพลินจะเฝ้าขึ้นบัดนี้โดยเนพี่ม้องสาวสว่างก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี